เอาละครับ เรามาอยู่กับเกมนี้ครับ Happy Wheel นะฮะ ไม่ได้เล่นนานเลย Happy Wheel โคตรคิดถึง Loading Level 100% Impossible ด่านส้นตีนอะไรวะ <laughs> โอ้ยมาถึงก็เจอระเบิดอ่ะเฮ้ย เย็ดลูกพ่อ ลูกว่า เฮ้ย ด่านต่อไปครับ Happy New Year อ้าว <laughs> โอ้ย Happy New Year จริงๆด้วยครับ Epic Don't Move คืออะไรวะ ห้ามขยับแม้แต่นิดเดี๋ยว ใจเย็นดิใจเย็นกูบังคับตัวไม่อยู่ไอ้ บายเอาละครับ อะไรเนี่ย Storm Fighter Preview ด่านเหี้ยอะไรวะ โอ้เชิด นี่ฉันคืออะไรวะเนี่ย นี่มันทอร์นาโดหรือไงวะเนี่ย <laughs> ทอร์นาโดประเภทไหนวะ อ๋อ ไปแล้วครับ ไปแล้วอุ้ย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 โทษโทษลุงโทษโทษ แหลก แหลกกันไปข้างเลยครับ จังหวะนี้ เติร์ดเติร์ดอ้าว <laughs> เอา เละตุ้มเป๊ะหมด Jack Special Battle Fall ถูกปะวะ ไม่รู้ นะฮะ ไปแล้วครับ พอลูก ไป แพสเซต อ๋อ โอ้ย โอ้ย ลูก ลูกพ่อ พ่อจะเอาเงินรางวัลไปสักรักษาลูกนะ อ้าว ไอ้ยี่แล้วกูมาติด <laughs> เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ เออจื้อเออ เออไอ้เหี้ย การออกกำลังกายช่วงเช้านี่ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ <laughs> ดูท่าแม่งโหเหี้ย โอ้โห นี่ 10% มึงเหรอเนี่ยเหี้ยแม่งกัด เออ ให้พ่อมึงผ่านเถอะไอ้เหี้ยแม่งไม่ไหวว่ะ อะไรไม่รู้เห็นจะรู้เรื่องเลย เราต้องไปดูนั่งหลังๆว่ามีอะไรเล่นมั่งโปรโจ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปดูหน้านี่หน้าแถวนี้นี่โถ versus Billy to the Revenge Revenge อะไรวะ โอ้ อ้อ กูเจอ อ๋อ เราไปจาพนมครับจับปิด <laughs> อ้อ โอ้ย อ้อโอ้โห โอ้โห ไม่ เราจะไปจาพนม จาพนม มีด มีด เรา นี่ดิปัด เฮ้ย ใจชิบหายเลย เอาใหม่ครับ แล้วพรวันที่หนึ่ง อะไรอ่ะ เฮ้ยจึ๊บไม่ได้ โอ้ยตูด โอ้ย โอ้โหนี่สีลงแดกแน่เลยกู เอ้ย ลูก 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 ลูกพ่อชัยชนะ อ้าว เลยว่ะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย faster recourse คืออะไร faster recourse yeah อะ <laughs> Don't move ไม่เอา Now your now idea คืออะไรครับ โอ้ นี่มันด่าอะไรเนี่ย มันให้ต่อ <laughs> มันขึ้นยากขึ้นเย็นจังเลยวะเนี่ยไอ้บันไดหัวฟอยเนี่ยเฮ้ย ขึ้นดิขึ้นเอา ถอยก่อนถอยก่อน ตันตะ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 อ้าว เว้ยเล่นแล้ว แม่งไม่มีความเกลียนเลยอะอยากได้ด่านเกลียนน่ะ มา first level อ๋อเฮ้ยด่านแบบนี้น่าเล่น มั้ง เฮ้ยถลายลงไปถลายลงไปนั่นแหละนั่นแหละอะ ไอ้เหี้ยติดเฮ้ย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 ได้แล้วได้แล้วเนี่ยอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออเจ้าเออเจ้าเออ ไอ้ยี่ดูท่าดิ เออเออ เออ เออเอา เออ เอาจานอื่นเถอะไม่ไหวไม่ไหว อะไรเนี่ย SWAT Trial Get Team All ด่านนี้มันต้องเล่นเป็นทีมหรือเปล่าวะ เฮ้ย มาริโอ คนเรื่องละ เฮ้ย เลื่อนลงมาลงมาครับ Personal Computer เฮ้ยฉันเรียนคอมพิวเตอร์อยู่พอดีเลย อะไรอ่ะ มันให้ทำอะไรอ่ะ โอ้ย กูจะปวดหัวกับเกมอันนี้จริงๆ Possible for ลงหล่นนะครับลงหล่นกับ เอ้ยเอ้ยติดติดอ้อขากูติดกระล้อ โอ้ยขาขาดขาอื้อเฮ้ยจักรยานช่วยชีวิตไม่ ลงไปขึ้น แม่งติดอ่ะโอ้ยขาไปแล้วถลาย ไหลถลายไปกับสายลมเย้อะ จบ โอ้ย อะไรเนี่ย Wheelchair Pro คืออะไร อ๋อ เออ ด่านหนึ่งเถอะ อะไรอ่ะ 7 99% impossible โอ้โห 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 โอ้ย นี่แหละ วู้ วู้ ไม่ได้แดกกูหรอก กูไม่ตายเว้ยเลเวล2เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้ย อย่า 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 เฮ้ย อย่า เราต้องหมุนไปตามทิศทางครับ ถ้ามัน นี่ดู เทพ เทพ โอ้ย ขา อ้อ แขน แขนไปแล้ว แขน มึง คือมึงไปทางเดียวไม่ได้ไงวะ ไอ้เหี้ยไม่ต้องหมุน อ้อ โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตัวยังได้อยู่ ตัวยังได้อยู่ ไอ้เหี้ย เอ้ย พอเหอะ กระดาษเนี้ย ด่านอื่นเถอะ อะไรอ่ะ Jelly Quest ช่วงนี้เป็นหวัดนะ อะไรอ่ะ What is Jelly Griffin a name Milena San Sana Milena Sana Milena Sana Milena Sana แล้วกันครับ ถูกปะวะ เนี่ย เป็นไง ถูกด้วย ผมเรียนมา What is Jelly Factant Jelly Portrait เว็บ นานี่นานี่เพลงอะไรวะ มันนี่คือมันจะสลับให้เราครับ เราต้องตรงนี้ครับ โอ้ย over the waking อ้อ คือ อ๋อเฮ้อ กูยังไม่ทันจะได้เล่นเลย ด้านหัวคุ้ยมาก well mmm dot 99% โอ้โห โห เสียงดังว่ะเฮีย เซล เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เอ้ย ด่านนี้รู้สึกเหมือน เซล อ้อ กูโต้ไวโดอะไรเนี่ย โอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ย แม่งจาพนมเหรอสัตว์ ซูเปอร์จัมแฮท ขี้ฮอเออ ตูม เออ ตาหนึ่งครับ Don't worry อ้าวค้างไว้เอ้ยอย่ายิงกูเออ เอาใหม่ใหม่ อ๋อไม่ได้แดกกูหรอกแอะ ยิงมาสิยิงมายิงมายิงมาอ๋ออ๋อไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูโอ้ เย็ดไม่ได้แดกกูหรอกวู้ สุดยอดครับ อะไรอะซานต้ารีเวก การแก้แค้นของซานต้า คืออะไรวะ <laughs> ไอ้ยี่มีอย่างงี้ด้วยเหรอ part 2ด้วยนะ ไอ้เหี้ย อะไรอะ A survival of him อะ ขวานปักหน้ากูตั้งแต่เมื่อไหร่เอาใหม่ครับ โอ้มีคนเหมือนแม่งอย่างกับหนังซอมบี้ โอ้ นี่เนี่ย เอาไปโดน ไปโดนหน้าตัวเองเถอะนี่เนี่ย กูเรียนมานะเว้ยลูกกูเรียนมาไอ้สัส เอ้ยลูกลูกลูกอยู่กับอ้าว พ่อขอโทษนะลูกที่พ่อปกป้องลูกไม่ได้ เอะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอ้าว โอ้ แม่งจะฟาดตู้เย็นไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่ตู้เย็นดิ เหมือนเป็นไมโครเวฟไอ้สัสไมโครเวฟหรือทีวี โอ้ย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  <laughs> กูจะไปยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยกระจกข้างหลังไอ้สัตว์ยา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับมันต้องใช้ สูตรนี้นี่ อะไรถือมีดทำไมฮะ อ้อหัวกู เย้ไม่ได้ผ่านไม่ได้แดกกูหรอก เรามาถึง คณะชมรมพวกอันนี้นะครับต่อต้านนะครับ ต่อต้านซานตาคลอสนะฮะดูครับโอ้โหต่อสู้ยังดุเดือดมากครับจังหวะนี้ไอ้เหี้ย แล้วก็ชัยชนะโอ้โห นะฮะ ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผมนะฮะก็ จะปีใหม่แล้วตอนส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเอ้ย <laughs> ส่งท้ายปีเก่าต้องรับต้อนรับปีใหม่นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ เล่นๆนะครับไม่มีอะไรทำ ลาก่อนนะ